กับคารวะอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่งค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ
ท่านจะ
ค่ะคุณ
ค่ะ
พูดนะคะ
ดวงใจคุณดวงใจเนี่ยตั้งใจส่งการบ้านตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ยกมือแล้วท่านก็เปิดกล้องด้วยทำให้เราเราได้เห็นว่าท่านก็ทำงานไปด้วยแล้วก็สลับยกมือไปด้วยนะคะท่านมีเจตนาจะจะส่งการบ้านก็เลยมีข้อที่จะที่จะช่วยช่วยกันในมุมมุมมองของการที่ ดวงใจเนี่ยมามาถามนะคะตั้งแต่มาถามในรายการสายด่วน เราก็หลายครั้งนะคะท่านจะพูดถึงเรื่องหนึ่งที่ท่านคาใจอยู่
ค่ะ
คือเรื่องคุณไสยใช่ไหมคะ
ค่ะหนูหนูมาครั้งก่อนว่ามีคำถามเกี่ยวกับ คุณไสยว่าว่า ว่าแพทย์วิถีธรรมเคยมี เอ่อ เคสนี้ไหมเนาะ หนูก็พอเข้าครั้งที่สองก็ได้คำตอบว่า ไม่มีค่ะ แล้วแล้วก็มีพี่น้องพี่น้องจิตอาสามีพี่น้อง มาเอ่อ มาให้คำปรึกษาแบบ หนูไม่คิดว่ามันมันจะ อบอุ่น ใจขนาดนั้นนะคะแต่ว่าแต่ละท่าน ให้คำปรึกษา อย่างนั้นอย่างนี้ทุกท่านเลยค่ะ แต่หนูก็ก็อยากมาสารภาพวันนี้ค่ะว่า จริงๆแล้วหนู ไม่ได้ทุกข์กับมันเท่าไหร่แล้วค่ะณณปัจจุบันกับกับเรื่องนี้เรื่องที่ว่าคุณไสยหรือว่า อาการเจ็บป่วยคือตัวเองไม่เคยรู้ว่าตัวเองเป็นอะไร เพราะว่า ป่วยตอนแรกๆมันเหมือนกับว่า หนักมากค่ะตามความรู้สึกของตัวเอง มันเหมือนกับว่า มันจะตาย จะตายเดี๋ยวนี้เลยจะตายไวๆเนี่ยค่ะความรู้สึกแบบ ร่างกายมันมันอ่อนแรงมากมันไม่มีกำลังมันทำอะไรไม่ได้เลยค่ะช่วงนั้นทำงานอะไรไม่ได้เลย หลังจากที่เคยเป็นคนทำงานหนักมาก่อน ทีนี้หนูก็ว่า มันต้องเราต้องป่วยหนักแน่ๆ แต่ตอนตอนที่ป่วยแรกๆไม่ได้คิดเรื่องคุณไสยเลยนะคะเพราะไม่ได้สงสัยเลยค่ะ ก็คิดว่าป่วยธรรมดาแล้วก็ป่วยหนักมากน่าจะมะเร็งอะไรนี่แหละหรือจะอะไรหนักๆนะคะ ก็เที่ยวเข้าเที่ยวออกโรงพยาบาลอยู่เป็นเป็นเกือบปีเป็นปีอะค่ะ คุณหมอก็ ก็ ตั้งตั้งข้อสงสัยแค่เพียงว่าหนูอ่ะเป็นจิตเวชคือเป็นผู้ป่วยจิตเวชมาก่อนสิบกว่าปีแล้วค่ะ ก็ คุณหมอก็ให้กินยามาตลอดต่อเนื่อง แต่ แต่หนูชีวิตประจำวันของหนูหนูคิดว่าตัวเองดีขึ้นหนูไม่ต้องกินยาก็ได้ก็เคยเลิกเป็น สามเดือนหกเดือนหรือเคยเลิกเป็นปีก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่พออยู่ไปอยู่มาอาจจะเป็นว่าภาวะเศรษฐกิจครอบครัว หรือว่า ความเครียดนะคะความเครียดมันเยอะ มันก็อาจจะเนื่องด้วยอาการป่วยของเราที่เราไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรด้วยค่ะอาการร่างกายของเรามันก็เลยทำให้เราเครียดมาก มันก็กลายเป็นว่าเราอ่ะเป็นซึมเศร้าเป็นอะไรไปอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า เรื่องจิตเวชหนูอ่ะทำอะไรไปหรือว่าอะไรมันรู้ตัวทุกอย่างมันไม่ใช่ว่าควบคุม มันไม่ใช่ว่าเราไม่รู้ตัวว่าเราทำอะไรไป ก็เลยว่าคุณหมอวินิจฉัยเราแต่ว่าโอ้เป็นจิตเวชอะไรเงี้ยค่ะพอเราป่วยเข้าจริงๆแล้วแล้วไปพึ่งโรงพยาบาล เขาก็จะ เขาก็จะพอถามเราว่าอย่างนั้นอย่างนี้ถามซักประวัติเราพอว่ามีจิตเวชเอ้าเขาหนูก็แต่ในใจหนูก็ก็บาปอยู่นะที่ไปเดาว่าว่าเขาคุณหมอจะพุ่งจะพุ่งประเด็นมาแต่ว่าจิตเวชเนี่ยค่ะ เขาก็ไม่ยอมตรวจอะไรให้ หรือตรวจก็เออตรวจเลือดตรวจอะไรก็ว่าปกติอะไรเงี้ยค่ะแต่แต่ไม่ยอมตรวจให้ละเอียด พอหนูก็บอกว่าอุ้ยหนูเนี่ยเหมือนกับว่ามัน อย่างนั้นอย่างนี้หายใจอย่างนั้นอย่างนี้หนูก็อยากตรวจให้ละเอียดได้ไหมคะคุณหมอท่านก็บอกว่า ถ้าคุณอยากตรวจละเอียด เอ่อ คุณเอ่อเหตุผลไม่เพียงพอคุณต้องเสียตังค์ เกือบสองหมื่นหรือสองหมื่น หนูก็ว่าอุ๊ย ตังค์ไม่มีตังค์เราเราไม่มีตังค์เราจนนะ แล้วหนูก็สงสารญาติด้วยที่ว่าก็ต้องไปกู้ยืมเขามาแน่ๆก็เลยกลายเป็นว่าหนูก็เอางั้นไม่ตรวจก็ได้ ก็กลับบ้าน คุณหมอก็วันจะกลับบ้านก็พาหนูเข้าไปในห้องจิตเวช ก็เช็คให้ให้หายใจอย่างนั้นอย่างนี้เขาก็เช็คอย่างนั้นอย่างนี้ เขาก็ถามว่าหนูทำอะไรหนูบอกว่าทำ หน้าที่การงานเออทำขนมขายอย่างนี้ก็เล่าประวัติเขาก็บอกเออก็ก็ปกติดีนะก็รู้เรื่องดีนะงั้นก็คงจะเครียด คงจะอะไรเงี้ยก็ยังพุ่งประเด็นไปตรงนี้อยู่ก็เพิ่มยาให้หนูมา ก็เป็นยาที่ว่ามันแรงอ่ะกินแล้วก็ง่วงง่วงแล้วก็นอนนอนหลับ ก็จะได้ไม่ต้องคิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าหลับไปแล้วก็จะได้ไม่ต้องคิดมาก พอตื่นมามันก็คิดอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็คิดไปอย่างนี้ หนูก็ไม่ค่อยกิน <laughs> ไม่ค่อยกิน ทีนี้ว่า เออเล่าอะไรต่อดี <laughs> สภาวะธรรมดีกว่าเนาะค่ะ เอ่อหลังจากที่หันหลังให้โรงพยาบาล หนูก็ มานอนป่วยอยู่กับบ้าน ก็นอน แล้วก็กิน ก็มีญาติทำอาหารมาให้กิน บางทีก็ถึงมาให้ในที่นอนเลยอะค่ะ กินแล้วก็นอนอยู่นาน จนหนูจำไม่ได้ว่ากี่เดือน เพราะว่า ยอมรับว่าสุขภาพจิตก็ไม่ค่อยดี เพราะว่ามันเครียด มันเครียดกับอาการที่เราเป็นอยู่อะค่ะ แล้วไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรด้วย ก็อยากจะรู้ว่าตัวเองอะเป็นโรคอะไร แล้วถ้าให้คุณหมอตรวจ ก็ต้องเสียตังค์ ก็มานอนเครียดอยู่กับบ้าน มันก็ทรุดลงทรุดลง เพราะเราเครียด ซึ่งตอนนั้นหนูก็ไม่รู้ว่าเราทรุดเพราะเราเครียด ก็เพิ่งจะมารู้ตอนที่พบอาจารย์เนี่ยค่ะ ว่า ยิ่งเครียดมันก็ยิ่ง ภาวะร่างกายเรามันก็ยิ่งแย่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอมันหนักเข้าหนักเข้าพี่สาวก็สุดคือหนูอ่ะปกติตอนที่แข็งแรง น้ำหนักเก้าสิบกว่าประมาณเนี้ยค่ะ เกือบจะร้อยเลยแหละ แล้วมันก็ลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนมาถึงประมาณห้าเอ่อประมาณหกสิบ หกสิบ เนี่ยค่ะ ประมาณเนี้ยค่ะ อยู่อยู่ในเกณฑ์นี้แหละ ก็พี่สาวก็เห็นว่าโอ้ยท่าทางน้องจะไม่รอดแล้วเนาะ เขาเขาศึกษาแพทย์วิถีธรรมในใน YouTube แต่หนูไม่รู้หรอกว่าเขาเขาศึกษาอยู่ เขาก็มาบอกหนูว่าเขียว เขียวอ่ะ กินฉี่นะ กินแล้วจะได้ดีขึ้น พี่พี่พี่ก็กินพี่พี่ดีขึ้นนะ เกี่ยวกับมดลูกที่พี่เป็นอยู่อ่ะเขาก็ว่างี้ ตอนแรกหนูก็ไม่กล้ากิน ไม่กล้ากินเพราะว่าเฮ้ยอะไร แต่ก็เคย แต่ก็นึกย้อนไปอยู่ว่าเอ้ยแต่ก่อน เมื่อประมาณสิบปีหรือ เนี่ยค่ะ ประมาณสิบปีหรือสิบปีปีกว่าที่แล้วก็เคยได้ยินอยู่ว่า มันมี มันมาเข้าหูอยู่ว่ามีกินฉี่ รักษาโรคอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ไม่ได้สนใจ รู้แต่ว่า เออ มีเหรอกินฉี่ ก็อาจจะจริงนะ หรือไม่จริงนะ แต่ไม่ได้สนใจก็ผ่านแต่ก่อนนะคะ ทีนี้พี่สาวมาบอกก็คิดเอ้ย ยังไงเนาะยังไงจะกล้ากินเนาะ ก็ ก็นอนป่วยไปอย่างนั้นแหละ ก็ยังยังไม่คิดจะกิน พี่เขาก็เลยปั่นน้ำคลอโรฟิลมาให้กิน พี่เขาบอกว่าดีนะ พี่ก็กิน พี่ดีขึ้น ตอนเนี้ยพี่ไม่ต้องไม่ต้องพึ่งยาไอ้ที่เขาไปซื้อไอ้กาโน่อะไรต่ออะไรที่มาแก้มดลูกเขาอ่ะ เขาว่าเขาไม่ได้ไม่ได้ซื้อเลย ไม่ได้พึ่งเลย หนูก็อากินกินคลอโรฟิลกินคลอโรฟิลก็เออรู้สึก มันเหมือนกับว่าดีดีขึ้นสดชื่นแล้วก็ เหมือนร่างกายมันมีกำลังโอ้ดีขึ้นโอ้ดีจริงๆเอาพอดีจริงๆก็กินเรื่อยมาพี่เขาก็ปั่นให้กินทุกวันทุกวัน พอรู้สึกว่ามันแช่มชื่นขึ้นดีขึ้นอะไรเงี้ย พี่เขาก็มาบอกว่าเนี่ยนอนป่วยอยู่เฉยๆอ่ะโทรศัพท์อ่ะมีไว้ทำไมทำไมไม่เข้าไปดูอาจารย์หมอเขียวใน YouTube เขาก็ว่าอย่างนี้เนาะหนูก็เออ พอพี่มาบอกนี้ก็เออเนาะ ก็นอนอยู่เฉยๆไม่ได้ทำอะไร คิดกังวลเครียดแต่เรื่องป่วยก็อ่ะเปิดมาดู อ้าว พอเข้าไปดูปัสสาวะบำบัดอุ้ย ขนลุกเลยค่ะ ดูแบบว่าสรรพคุณหรือว่าที่ที่ท่านบรรยายในคลิปอะค่ะอุ้ย ตายแล้วสารอาหารอะไรต่างๆคุณประโยชน์เยอะแยะมากมาย หนูก็ปฏิบัติอ้อลืมบอกว่าที่ที่หนูดูอะดูตอนแรกยังไม่ได้กินฉี่เนาะแต่หนูปฏิบัติเรื่องอาหารก่อน ปฏิบัติเรื่องอาหารคือมันตัดเนื้อสัตว์ไปเลยค่ะพอพอเริ่มพอพี่สาวบอกมาดู YouTube แม่หนูก็ดูว่าเออการกินอาหารอย่างนี้อย่างนี้อาจารย์สอนในในแพทย์วิถีธรรมสอนในใน YouTube หนูก็ตัดเนื้อสัตว์ไปเลยค่ะตัดเนื้อสัตว์ผงชูรสน้ำตาล เครื่องปรุงต่างๆหนูกินเกลือปรุงเกลืออย่างเดียวเลยค่ะ ตอนนั้นเพราะว่ามันป่วยหนักมันกลัวตาย <laughs> ไม่อยากตาย
อ่าดวงใจจำได้กันไหม
จำได้ค่ะ
อ่าผมเคยคุยเรื่องคุณไสยด้วยกันเนาะ
ค่ะ
ที่ผมเคยบอกว่าแล้วตอนนี้เป็นยังไงคุณไสยเป็นยังไงบ้างละ ตอนนี้เราคุยอย่างนี้นะครับอาดวงใจว่า
อ๋อ ค่ะ
ตอนนี้อาดวงใจชัดเจนแล้วเรื่องการกินปัสสาวะแล้วดีขึ้น
ค่ะ
ขอให้เราจำแบบนี้ไป นี่คือความเป็นตื่นจากคุณไสยคือความไม่รู้
ค่ะ
นะครับแล้วร่างกายเราดีขึ้นใช่ไหมเดี๋ยวนี้
ดีค่ะ
นี่ก็คือการตื่นรู้จากคุณไสยคือความไม่รู้เช่นกันคุณไสยคือความไสยะคือความมืดดำที่เราไม่รู้ในการใช้ชีวิตของเรา ใช่ไหมครับ
จะสารภาพด้วยค่ะว่าวันนั้นที่พี่น้องเอ่อมาช่วยกัน
อ่า
เอ่อ เนี่ยค่ะมาช่วยมาช่วยหนูวันนั้นน่ะ
ครับ
ก็ก็ในใจนึกว่าจะสารภาพค่ะว่า ยังติดใจเรื่องคุณไสยอยู่
ตั้งแต่ไปเจอแบบนั้นใหม่แล้วมาตอนปัจจุบันเจอแพทย์วิถีธรรมแล้วเป็นยังไงใจเป็นยังไง
ใจเหรอคะ
ใจใจมีความกลัวหรือความกลัวหรือสบายใจมากขึ้น
โอ้มีความสุขเยอะมากค่ะ
นั่นแหละความเป็นผู้ตื่นแล้วหลุดออกจากคุณไสยมาแล้วอาดวงใจไม่ได้ติดไม่ได้ติด ความเป็นคุณไสยเลยอาคุณอาอาดวงใจเนี่ยตื่นมาแล้วตื่นจากความกลัว แล้วนั่นเป็นความกล้าแล้ว คุณไสยก็คือมีแต่ความกลัวกลัวอยู่ในความมืด แต่อา อาดวงใจเราเห็นแล้วเนี่ยว่าแม้กระทั่งร่างกายตัวเราก็คิดแล้วว่ามันร่างกายมันดีขึ้นใช่ไหมมันสว่างขึ้นไหม
ขอโอกาสนะคะหนูจะมีคำถามอีกด้วยค่ะ
อ่า
คือว่า ยังคาใจเรื่องคุณไสยเนี่ยว่ามีจริงเพราะว่าแล้วมดที่มันออกมาคืออะไรคะถ้า ถ้ามันไม่ใช่คุณไสยแล้วคืออะไร
โอเค ผมขอโอกาสนะ
ค่ะ
อาดวงใจเห็นไหมครับว่าตั้งแต่ตั้งแต่คิดว่าเป็นแบบนั้นแล้วเห็นเหตุการณ์แบบนั้นมาแล้วพอมาฟังอาจารย์หมอเขียวแล้วดีขึ้นไหม
ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นไหมแล้วหลักปฏิบัติของอาดวงใจก็ปิดแปลกไปจากเมื่อก่อนนี้ใช่ไหมดีขึ้นไหม
ดีมาตลอดเลยค่ะ
อ๋อแสดงว่าไม่มีอะไรที่มันไม่ดีเลยเนาะตอนนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
ก็แสดงว่าอาดวง
แล้วก็ แล้วก็วางใจด้วยว่าเขาจะคืออะไรก็ตามเขาออกไปอ่ะดีแล้วแหละอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า
ค่ะ
อาจารย์เนี่ยสอนให้เราตั้งศีล
ค่ะ
แล้วเห็นความทุกข์ที่เมื่อก่อนที่เราเคยเห็นมาเนี่ยที่มีแต่ความกลัวและสงสัยเนี่ย แต่ตอนนี้อาดวงใจมาปฏิบัติแบบให้ดุธรรมแล้วอาดวงใจถูกศีลแล้วศีลเนี่ยจะเป็นออกจากคุณไสยออกจากความลวงออกจากความกลัวได้ทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
และอาดวงใจเนี่ยมาถูกทางแล้วขอให้ดวงใจอาดวงใจเนี่ยฟังท่าวิถีธรรมไปแล้วปฏิบัติยาเก้าเม็ดแบบนี้ไปแล้วเข้ามาสนทนากันเนี่ยสภาวะธรรมตัวเนี้ยดีมากเลย
จริง ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นกำลังใจให้อาดวงใจนะว่ามาแชร์แบบเนี้ย
ค่ะ ความคิดเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนเลยค่ะ
อ่า
อืม
นี่แหละเอาความคิดอย่างเงี้ยแล้วชีวิตจะเปลี่ยน
เปลี่ยนเลยค่ะเปลี่ยนหมดเลย เปลี่ยนไปในทางที่ดีมากๆค่ะ
แล้วจะเป็น ถูกอาดวงใจพูดถูกแล้วก็มันจะสว่างแล้วความมืดความกลัวจะหายไปเลยเอาแค่นี้ก็พอปัจจุบันเนี่ยไม่ต้องไปกลัวกังวลว่ามันต้องไปสงสัยอะไรละ
ค่ะ ค่ะ แทบจะไม่มีเลยค่ะ
ในปัจจุบันนี้เลยนะ ดีไหม
ค่ะ
เราทำมันแบบเนี้ยแล้วผมทำด้วยตั้งศีลด้วย
ค่ะ แล้วทุกวันเนี้ย ทุกวันเนี้ยมีความสุขกับการกิจกรรมการงานไอ้ปลูกผักปลูกอะไรขายนี่มันมีความสุขมากเลยค่ะ
อืม อ่าเอาแบบนี้เลยผมเอาแบบนี้เลยเอาแบบนี้เอาตรงใจนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ปฏิบัติแบบเนี้ยแล้วก็มาเล่าให้ฟังแบบนี้นะ
ค่ะ
ว่ามีความสุขแบบเนี้ยแล้วเวลามีความสุขเล่ามาตั้งจิตอย่างเนี้ยเป็นศีลที่ถูกต้องเอาสุขในปัจจุบันความกลัวกังวลอย่าไปคิดมัน นะครับแล้วไม่ต้องวิตกกังวลอาดวงใจปฏิบัติไปเรื่อยๆเดี๋ยววันหนึ่งจะมีคำตอบ แต่เอาคำตอบที่แท้จริงคืออาดวงใจเอาสุขในปัจจุบันนะแล้วลองดูนะแล้วมาเล่าอีกนะ
ค่ะ ค่ะ
อะไรครับ
อีกประเด็นหนึ่งที่อดวงใจจะไปหาว่าเป็นโรคอะไรนะคะ
ค่ะ
วิชาแพทย์วิถีธรรมที่เรียนทำอยู่ตอนนี้นี่เชื่อไหมคะ
เชื่อค่ะ
เชื่อ ถ้าเชื่อนะคะ แพทย์วิถีธรรมนี่มีโรค
เชื่อเชื่อมั่นค่ะ
มีโรคอยู่สามโรคเท่านั้น อดวงใจไม่ต้องไปหาที่อื่น ไม่ต้องไปให้ใครตรวจเอ็กซเรย์อะไรต่างๆเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าโรคมีอยู่สามโรค หนึ่ง โรคกลุ่มอาการเย็นเกิน
ค่ะ
สอง กลุ่มอาการร้อนเกิน
ค่ะใช่
สาม กลุ่มอาการร้อนเย็นเกิดขึ้นพร้อมกัน
ก็เป็นทาง
เออ มันมีอยู่สามโรคนี่ อา อาดวงใจเนี่ย ประเมินได้ไหมคะ ช่วงนี้ร้อนเกิน
ได้
ช่วงนี้เย็นเกิน ช่วงนี้ร้อนเย็นเกิดขึ้นพร้อมกัน มันพอจะประเมินได้ค่ะ
ใช้อันนี้มาตลอด ค่ะ ค่ะ
ทำได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
นั่นแหละ แปลว่าเราวินิจฉัยโรคได้แล้ว เราไม่มีความจำเป็นต้องไปให้คุณหมอวินิจฉัย ไม่ต้องไปถามคุณหมอแล้ว ถ้าเราไปถามคุณหมอนะ โดยที่เราถามซ้ำๆย้ำๆเนี่ย คุณหมอมีคำตอบว่าเป็นโรคจิตเวช เพราะว่าพูดซ้ำไปซ้ำมาอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ หนูก็เป็นแบบ
ท่านก็จะวินิจฉัยโรคเราไปไปทางนั้น แพทย์วิถีธรรมนะมีโรคร้อนเกินเย็นเกิน ร้อนเย็นเกิดขึ้นพร้อมกันอ๋อเราก็รู้แล้วตอนนี้เราร้อนเกินเราจะแก้ยังไงนี่เราเป็นหมอดูแลตนเองใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
จะได้ไม่ต้องห่วงโรงพยาบาลนะ
ค่ะ คือหนู คือสี่ปีที่ผ่านมานี้ยึดยึดคำของอาจารย์เลยว่า ยาเก้าเม็ดรักษาทุกโรค
เออยาเก้าเม็ดรักษาทุกโรค
คือ เลยไม่ได้ไปกังวลเลยว่าตัวเองเป็นอะไรแต่ก็พอจะวินิจฉัยตัวเองถูกก็คือมีภูมิแพ้แล้วก็มะเร็งแน่นอนแต่ก็ไม่คิดจะไปตรวจ
เออ ค่ะ
ค่ะ
โอ้โรคชื่อนี้ไม่มีแพทย์วิถีธรรมไม่มีโรคชื่อนี้ มีร้อนเกินเย็นเกิน
ค่ะ
ร้อนเย็นเกิดขึ้นพร้อมกัน ถ้าเราปรับสมดุลได้เราก็หายหายจากอาการเหล่านี้ เราก็คือเป็นผู้สุขภาพแข็งแรงนะคะอ่าให้กำลังใจอดวงใจนะคะ
ค่ะ แล้วหนู มีสภาวะที่จะเล่าเยอะแยะมากมายเลยแต่ก็ขอเป็นเพื่อโอกาสคนอื่นค่ะที่ว่าได้ช่วยคน
อ๋อ ค่ะ
นี้ไปอะไรเงี้ยค่ะเยอะแยะเลยค่ะ
ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดเลยเนาะค่ะ อนุโมทนาดวงใจค่ะ
ค่ะ